อืม
อืม
ซื้อได้เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง เฉพาะเลขล่างมันให้ง่ายๆถือง่ายๆ
อืม
เอาเงินไปใส่เร็ว
อืม
อืม
ๆรอเอาวันที่สองพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
เอฟ ซี เฮาให้ดีใจให้มั่นใจ มีแนวทางของรัฐบาลไทยเฮา
ครับ
อืม
อ๋อศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนครับ
ชัดเจน
เสียงโป้งป้างฟังเพลงเลย
เฉพาะเชง
เฮ้ย
พี่แอดมินมาเตะเลยมาเหยียบ
ฮะ
ห่วยให้มาเตะรถ
มาเหยียบมาเหยียบปัญหาอาจารย์ทัชชิดเลยมาเตะเลย
ทำออกตัวเนี่ย
เออถ้าบ่ออก
เออให้พี่แอดมินนี่ ได้เดินทางมาจากพุ่นอุบลพุ่น
ก็
แม่นปะครับ
เขาออกตัวนี้เขาออกตัวนี้ให้เตะหำแล้วบ่
ผมผมมาจากสุรินทร์ครับมาจากสุรินทร์
โอ้สุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์
เอา
ครับ
ใกล้ๆกัน
เหยียบหำ
มาจากบุรีรัมย์
ถ้าบ่ออกในนี่เฮ็ดหยังเอา
มันหลายแท้ๆเลยนี่
มาเลยพระอาจารย์
มาเอารถมาเลย
มาเหยียบได้ป่ะ
ฮะ
มาเหยียบหำ
ไม่เหยียบหาอาจารย์สักชิดเลย
เออ
เหยียบให้มันถือ
อ่า
เลยหามขึ้นไปอีก
อ่า
เอาสร้างได้มาสร้างสุรินทร์มาเหยียบหำเด้
ผมว่า ครับผมเอามาเตะเลยมาเหยียบเลยสร้างสุรินทร์เน่า
เอาสั่งสุรินทร์มาเหยียบเด้
อ่า
โดยเฉพาะเลขบนและเลขล่าง
ครับบน
ครับ
หางเดียวเน้นหางเดียวเน้นหางเดียวเก้าห้าเจ็ดเลขล่างห้าหนึ่ง
ตัวไหนครับ
อืม
กันอยู่เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง ไปออกอยู่บ้านผู้ว่าผู้ว่าเพิ่นดีใจร้ายเพิ่นไล่สวดตึกถล่มอยู่อย่างนี้
หมุนลูก ลูกบอลหมุน หมุนหลักร้อยตัวไหนก็หมุนปกลกปกลกปกลกตกมาเลขหยัง
เก้า
หมุนเลขหลักสิบปกลกปกลกมาตกตัวหยัง
เลขห้า
หลักหน่วยหมุนปกลกปกลกตกมา
เลขเจ็ด
อ้าวพี่น้อง
เป็นหยังก็เป็นแอคชั่นมันนี่รู้จักว่าพี่แอดมิน
เอาร่วมกันเบิ้งร่วมกันเบิ้งร่วม
เออ
ปูผมไปล็อกข้อไว้แล้ว
กันเบิ้ง เออ
ปูผมมันไปล็อกข้อไว้แล้วปูผมเนี่ยรู้จักเบิดทั้งอีสานใต้อีสานเหนืออีสานกลาง
เออ
อืม
ภาคใต้ภาคกลางภาคยังดึกเจอกันเบิด
ครับ
ศาลพ่อมอแม่แม่ตั้งอยู่นั่น
สามผม
เพิ่นไปกราบแท้ ผมมากราบที่มีแต่ไทยเฮาเราไปกราบอยู่นั่นไปกราบไปไหว้เอาพวกมาไล่เอาน้ำเดือแดงน้ำยังไปดื่มเพิ่นรู้จักกันเบิด
ครับ
เพิ่นไปปูผมมาย่านเหยียบข้อมันรถปูผมว่ากูสิไปล็อกคอดไปลักลอย
อืม หลักร้อย
บักออกลักลอยแล้วไปยกปุ๊บเนี่ยล็อกข้อปุ๊บตกลงมาเป็นเลขเก้าแม่งบักอันนี้อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์แม่นอีหลีตัวนี้รถ
อืม
พี่แอดมินนี่ไล่สดอยากให้ เอฟ ซี เฮา
สิล็อกแตะลักร้อยบ่ลักสิบบ่ล็อกบ่
ลักสิบก็ล็อกผู้ผมว่าล็อกไว้แล้วสาม
เออ
สามลักนี่
สามลักล็อกไว้
อ๋อ
ไปรอดยากผู้ใดกรรมการผู้ใดเป็นประธานกรรมการงวดวันที่สองยี่บ้านผู้ว่าเฮานี่
แล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้เราไล่สดยวนแม่โคไปจน
ปักล็อกปักล็อกลงมาเนาะ
กลึกกลึกกลึกถอดซากนั่น
เออ
แม่งบักสีนั่นที่นี่คือเคสดีแต่ผู้ว่าแล้วว่า
เออ
อืม
งวดนี้
ไทยเฮาสิได้สิบสองล้านกันซื้อสุด
งวดงวดนี้บอกคนไปหมุนให้กินข้าวอะไรนะมีแห้งหมุน
ครับผมพี่แอดมินงวดนี้ไทยเฮาสิได้สามสิบล้าน
โอ
อืม้
ชุดห้าใบเ
เออ
โอ้
ก้าห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ดเลขล่างซื้อง่ายๆเก้าห้าเจ็ดชุดห้าใบสามสิบล้าน เพิ่นมีขาย
เจอแผงไหนรีบดึง
ครับผมแต่ว่าเป็นยังค่อยเว้าให้ เอฟ ซี เฮาอยากให้ได้สามสิบล้าน
อืม
รัฐบาลบ่สนับสนุนแต่ว่าเฮามีขายให้ชุดห้าใบ
อ่า
อืม
หกร้อย
หกร้อย
หกร้อยบาท
เลขท้ายตัวใดก่อน เก้าห้าหนึ่งนั่นบ่
ได้ง่ายโพดหาหนึ่งไปซื้อไผซื้อก็ถือรับตาซื้อก็ถือหาหนึ่ง
เออ
บ่
ก็เรียกล่าง
บ่
รับตาซื้อกัน
รับตาซื้อกัน
สองพันหนึ่งไงสองพันบาท
มันได้หน่อยบ่อาจารย์
นี่ให้รับตาซื้อเล็กน้อยเกิดเบบี้เบบี้เล็กน้อยไปซื้อดึงซื้อกระถือ
ไผซื้อกระถือ
หาหนึ่งกันนะงวดวันที่สองนี่เท่านั้นดิ
นั่งก็ได้เงิน นอนก็ได้เงินว่าซั่นก็
พี่แอดมินแมนน้องเบียวพ่อรวยแมน
เนี่ย
เอาน้องเบี้ยวบ่นี่
เอาไอ้นะเอา
น้องเบี้ยวน้องเบี้ยวน้องเบี้ยว
ไอ้พอง
ครับ
ไอ้พองพองเนี่ย
ครับผมครับพี่แอดมินไอ้พ่องๆก็ไปซื้อถือเลขล่างมันได้ง่ายถือง่ายเล็กน้อยซื้อเบบี้เขาเรียกภาษาเบบี้ไปซื้อไปดึงเอาห้าหนึ่งกันจากกันอยุเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งถูกแน่นอน
ครับ
ถูกแน่นอนผู้ผมไปล็อกข้อไว้เรียบร้อย โดยเฉพาะเลขล่างได้ง่าย ๆ ได้แบบเล็กน้อย ได้แบบไม่คาดคิด ได้แบบส้มหล่นส้มหล่นคิดแล้วปื้มส้มหล่นว่าเป็นแต่ได้ก็ได้คือซื้อหาหนึ่งเลขล่าง
ครับ
เลขล่างเลขล่างเลขล่างห้าหนึ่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 งกันอยู่ที่เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง
ครับ
อืมนี่น้อง
สาม
ให้สามให้สามหางแต่ว่าเน้นให้หางเดียว อาจารย์ชักชิดให้แนวทางให้สามหางแต่ว่าเน้นให้หางเดียว ให้ห้าหนึ่งให้เจ็ดหนึ่งให้แปดหนึ่ง
โอ้มีเจ็ดหนึ่งน้ำเอาเขียนเจ็ดหนึ่งลงไปอีกอันตัว
ฮะ
อืม
เอา
หลุดมา
ไม่แสดงว่าถ่ายหนึ่งตัวนี่
อืม
คือคือผมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ปูผมปลดล็อกข้อไว้แล้ว เลขล่างนี่มีหนึ่ง
เอาสีแดงวงกลมนะครับ
เขียนแน่หนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์สีแดงๆเนี่ยหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์
สีแดงปะเออสีแดงให้เราวงกลมมันคักเนี่ยเน้นเลย
เอาเอาเอา
เอาบ่บ่เป็นหยังคือนี่เปิดเปิดให้แล้วนี่
เออ
นี่
เปิดแล้ว
เอาขีดให้ก็ได้นี่
วงกลม
หาหนึ่งนี่นะ
วงกลม
ห้าหนึ่ง
วงกลมเลย
หนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจารย์เขียนแน่
โอ้ หนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์เลยบ่นี่
อ๋อ
แนวทางว่าศักดิ์สิทธิ์รัฐบาลไทยเลขล่างได้ง่ายๆให้ง่ายๆคือหนึ่งเลขหนึ่งเป็นเลขย่ามยามดี
ครับ
เลขหนึ่งย่ามของผู้ว่าย่ามมาจากสายย่ามจากผู้ว่าผู้ว่ากรุงเทพสัญจรอยู่บ้านผู้ว่าเฮาไปบอกง่ายไปประกาศอยู่บ้านผู้ว่าเฮากรุงเทพคือหนึ่งนี่มาแน่นอนหนึ่งมาแน่นอนโตเด่นที่สุดให้หางเดียวเน้นอยู่ที่ห้าหนึ่งโดยเฉพาะเลขล่างเลขล่างห้าหนึ่งห้าหนึ่งที่แอดมินกันกันอยู่ที่เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเท่านั้นให้ซื้อสามหาง โดยเฉพาะให้ซื้อสามหางอยากซื้อหางเดียวให้ซื้อหาหนึ่งรับทรัพย์ก้อนโตได้ง่ายๆเบบี้เล็กน้อยไปซื้อกระทิบเลขหาหนึ่ง
หาหนึ่ง
เอาเป็นซื้อก็ถือ
ครับผม
ครับไป
ถ้าไปหยิบรถ
ถ้าบ่ออกล่ะ ถ้าบ่ออกในนี่ล่ะ
ถ้าบ่ออก
เป็นไปว่าได้
สิให้สร้างสุรินทร์พุ่นได้มาบัดเทื่อนี้
ถ้าบ่ออกในนี่
คือปูผมไปล็อกข้อไว้แล้ว ให้สร้างสุรินทร์มาเหยียบหำเลย
เออเยี่ยมหำ
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เลย
ให้สร้าง
โอ้ยสร้างสุรินทร์มาเหยียบหำเนี่ย
พี่ เนี่ย
สร้างซื้อมา
แต่ตะกรุดแฮตะตะกรุดแฮดังๆพี่แอดมินหัวตะเลยมา
เออ
ครับ
มาเอาแนวทางทางอะ
พี่น้องพี่น้องอยากไปหยิบลอตเตอรี่นี่รางวัลที่หนึ่งสิให้เพิ่นดึงเลขท้ายอีหยังเลขท้ายตัวใดดีนี่
รางวัลที่หนึ่ง
อ่า
เออ
เอาชุดหาใบ
ครับ
เลขท้ายให้ให้ซื้อเก้าห้าเจ็ด
เก้าห้าเจ็ด
เก้าห้าเจ็ดเจ็ดนี่บนพี่แอดมินเก้าห้าเจ็ดนี่บน
ครับครับ
กันไปซื้อบนล่างก็
อืม
เก้าห้าเจ็ดก็ให้ซื้อพันคูณพัน
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ก็ชุดห้าใบ
ครับ
สามสิบล้าน
สามสิบล้าน
ครับผม
เจอที่ไหนรีบดึงไว้
ครับผม
เออ
แนวทางรัฐบาลไทยเฮา
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวอั้น
งวดนี้มั่นใจผู้เพิ่นให้มาคักคือกัน
มา
เป็นแนวทาง
ลงกัน
ครับฝากเจ้ามือเนี่ยเห็นแล้วจะพาอั้นหมดสินะ
เลขชุดนี้ป่ะครับผม
ครับ
อันแน่นอนกันตัดเล่น
เอา
ไม่ แต่อย่าแต่อย่าให้เพิ่น
ฝากเขาไว้ฝากเขาไว้หามอัน
เพราะว่า
อั้นดิ
คือแนวทางรัฐบาลไทยเฮานี่
ครับ
บ่บอกก็บ่ได้เฮาต้องบอกเพราะว่าผู้ให้มาให้แนวทางมาเพราะว่าแนวทางของรัฐบาลไทย
อ่า ครับ อืม
เก้าห้าเจ็ด
อืม
เก้าห้าเจ็ดเลขล่างห้าหนึ่งของผมนี่ของปูผมนี่ไปล็อกไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ล็อกไปเลย
คือล็อกไว้แล้วเป็นเลขล็อกกองสลากของอศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะปูผมนี่ล็อก
ล็อกไว้ให้ออกกันมานี่
ล็อกไว้อยู่ที่ผู้ว่ากรุงเทพห้าหนึ่ง
อืม
หางเดียว ไปซื้อได้เงิน กัน กันไม่จากกันก็ซื้อหาหนึ่งแต่ว่าจะให้เป็นกันน้ำหลายหาง
อืม
เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง
อืม
ที่แอดมินให้เขาไปซื้อ
ยังไงผม ล่างมาหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
เป็นเลขย่าม
เลขงามยามดี
ตรงวันศุกร์
ฮะ
ตรงวันเสาร์วันเสาร์วันวันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์ผมหกก็ศุกร์
อาจารย์อาจารย์
เสาร์คือเจ็ด
ยกให้จังบาทเนี่ยขออนุญาตครับ
เพิ่นว่าถ้าบอกเอาอย่างดีทำเนี่ยเพิ่นนะเพิ่นว่าบ่ต้องเอาอย่างเอาสร้างมาเหยียบเลย
ไอ้ไปซื้อเลยพี่แอดมินเท่า
อ่า
ของขวัญปีใหม่
อ่า
นิ่งๆอาจารย์
สงกรานต์
ครับ
คนละหมื่นละหมื่น
อื
นิ่งๆอาจารย์นิ่งๆแป๊บเดียว
ม
ให้ไปคนละหมื่นก็คือซื้อสิบตัว
คนละมือ ครับ
บ้านเท่าซื้อสิบตัวได้พูดละหมื่นละหมื่นให้
อ่า
นิ่งแป๊บเดียว
ไปซื้อ
อ่า
นิ่งนิ่ง เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับได้แล้วครับขอบคุณมากครับ
เอาพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นหันมาทางนี้นิดนึงเอาเอาหันมาครับ
เอา
อันนิ่งก่อนขอนิ่งๆหน่อย เอานิ่งๆนะครับอศักดิ์สิทธิ์ชัดเจน สองพฤษภาหกแปด บนเด่นเก้าห้าเจ็ด ล่างให้ห้าหนึ่ง รองแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ เน้นที่สุดก็คือห้าหนึ่งนะครับอศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วแม่นบ่ครับอาจารย์
ครับผม
อ่ะโอเค
ขอบคุณอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ละลายจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับ สัวัสดีครับอ้าว
บ